จะเปิดอย่างเป็นทางการ ก็ต้องขอบคุณจริงๆ และที่นี่ก็คงจะเป็นสถานที่ตั้งที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้น จากที่เราพยายามอยู่แล้วก็เราจะพยายามมากขึ้นครับ
250 ล้าน
250 ล้าน ขนลุก
เกินไหมคะเกินมาไหมคะ
250 ล้านจริงๆจริงๆครับไม่มีคือณวัฒน์พูดอะนะฮะชัดเจนมาก
อ่า
คือเฉพาะที่ดินเนี่ย ประมาณ150 ล้านก็ทุกคนก็เห็น
ค่ะ
แคชเชียร์เช็คของผมแล้วนะครับ แต่ว่าเราซื้อมาในสภาพของตึกร้างแทบจะทุบทิ้งหมดเลย
อ๋อ
นะครับ แล้วเรามี2อาคารนะที่เรายืนอยู่เนี่ยคืออาคาร1อาคาร2ก็ใหญ่เท่านี้เท่ากันเลยนะครับจำนวนชั้นเท่ากัน แล้วก็ชั้นบนของอาคาร2จะเป็น คอนโดมิเนียมเป็นแบบเพนท์เฮาส์ที่ผมจะอยู่
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องแบบพยายามพิถีพิถันแล้วก็จะมีอีกห้องหนึ่งข้างเพนท์เฮาส์สำหรับ คนที่ได้ดำรงตำแหน่งสูงสุดจะมาพักได้ นะครับ เพราะฉะนั้นชั้น 3 ของฝั่งนู้นชั้น top floor ก็จะเป็น resident
ค่ะ
นะฮะจะมีคนขึ้นได้อยากขึ้นไหมฮะ
อยากค่ะ
จะมีคนขึ้นได้ก็คือเฉพาะผู้ชนะนะ MGI นะครับ แล้วก็ตัวผมที่จะ มาอยู่อาศัยสลับกันที่บ้าน
เฉพาะ MGI เท่านั้น
เฉพาะ MGI เพราะ MGT เนี่ยส่วนมากแล้วก็เขารวยอะครับ
โอ้โห
คือเขาจะมาอยู่ห้องของเราเลยครับไม่กี่ล้านนะฮะเขามีบ้านหลังละ30
โอ้
ล้าน28 ล้านกันนะฮะ
โห
อันนี้อิงฟ้าหรือเปล่าครับบ้าน
ใช่ ก็ที่นี่จะเป็นศูนย์กลางทั้งหมดจริงๆนะครับโดยเฉพาะตึกหลังเนี่ยจะเป็น
ค่ะ
fulfillment ถ้าเป็นภาษาไทยก็แปลว่าเป็นคลังและศูนย์แพ็คส่งสินค้าทั่วประเทศไทยโดยที่เราไม่ต้องอาศัยของคนอื่นเลย สมบูรณ์แบบตอนนี้เรารันเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็เริ่มทำงานแล้ววันหนึ่งได้ประมาณ 10,000 ออเดอร์ ส่วนด้านหลังนี้ ที่วันนี้จัดเป็นที่รับรองเนี่ยหลังจากกำแพงตรงนี้ก็คือสตูดิโอนะฮะพยายามจะถ่ายทอดสด 24 ชั่วโมง
ค่ะ
นะครับตั้งแต่เดือน November เพื่อขายของนะครับนะฮะขายของ 24 ชั่วโมงขายได้ดีบ้างไม่ดีบ้างน้อยบ้างมากบ้าง คนหลากหลายที่จะมาวนมาขายแต่เป็นสินค้าในเครือของเราเราก็อยากให้เกิดแค่นิยมว่า <coughs> ข้างนอกมี 7-Eleven ที่นี่นะฮะ MGI ก็มีขายของ 24 ชั่วโมงออนไลน์ได้
คือทุกคนบอกว่าเป็นอาณาจักรของ
นะ
MGI อะค่ะคือความสำเร็จที่แบบมันยิ่งใหญ่มากๆเลยอะ
ครับ ก็ต้องยอมรับว่าเรามีโกที่ชัดเจนเรามีเซตเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับวันนี้เราก็ค่อนข้างที่จะยอมทุ่มกับมันนะครับที่ดินก็ทั้งหมดประมาณ1ไร่1ไร่ซึ่งหายากในย่านนี้นะครับพื้นที่ใช้สอยกว่า 3,000 ตารางเมตรนะครับแล้วก็สามารถบรรจุคนเจ้าหน้าที่ได้ประมาณ200กว่าคนเศษๆนะครับก็ถือว่าเต็มความสามารถที่เราทำณวันนี้แต่วันต่อไปเราจะทำให้ดีกว่านี้ครับ ฝากด้วยนะครับ
จะได้เห็นอะไรในนี้อีกเหรอคะนะคะ
จะได้เห็นอะไร
โปรเจกต์ในอนาคตที่แบบ
ก็ ปีหน้าจะเห็นหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในที่นี่
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ที่ยังบอกไม่ได้แต่ว่าปีหน้ารับรองได้ว่านักข่าวคงจะยุ่งอะฮะ
แสดงว่า
เรื่องอะไรครับ
แสดงว่า
ไหมครับตอนนี้
ก็ มันมีอะไรใหม่ก็ต้องหาเงินใหม่ๆก็ต้องหาอะไรแปลกๆนะแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ทำก็คือนะเครือข่ายนะฮะ
อ่า
ค้าขายแบบตรงไปตรงมานะครับ
อ่า
มันต้องมีอะไรใหม่ๆแหละเชื่อเหอะผมมั่นใจนะว่า ทุกคนอยู่กับแกรนมานาน <coughs> จะรู้ลักษณะของแกรนคือบ้าๆบอๆสนุกสนานหยุดนิ่งไม่เป็น
ไม่ได้อ่ะ
ค่ะ
อย่าท้านะท้าเดี๋ยวทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วพูดคำไหนก็ทำคำนั้น
ค่ะ
เห็นว่าจะมีแบบเป็นเปิดเป็นค่ายทำศิลปินจริงไหมครับพี่วัดค่ะที่นี่
อ๋อไม่หรอกครับปีหน้าหนักไปทางไม่จำเป็นต้องเปิดค่ายก็ได้แต่ว่าปีหน้าหนักไปทางเรื่องของโอเคก็มีซีรีส์มีละครอ่ะ spoil นิดนึง เร็วๆนี้ก็จะมีการร่วมมือกับช่องวันที่ไม่ใช่ละครที่อิงฟ้าเล่น
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเราจะมีร่วมกันลงทุนกับทางช่องวันเดี๋ยวเชิญแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งเร็วๆนี้เห็นนักแสดงของเราก็อึ้งแล้ว นะอึ้งไปเลยนะฮะก็เร็วๆนี้จะได้ชมผลงานในต้นปี
ครับ
เราก็จะเร่งถ่ายกันนี่คืออีกหนึ่งเรื่อง
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็มีแต่ข่าวดีๆเราก็ส่งศิลปินอย่างสแน็คไปเป็นนางเอกภาพยนตร์เต็มตัว ถ่ายในประเทศเกาหลีก็จะไปในประมาณวันอีก2 สัปดาห์ก็จะเดินทางไปเกาหลี
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีข่าวดีจากน้องหลิงก็จะเป็นนางเอกเดียวๆแต่เรายังไม่บอกว่าอะไรนี่คือข่าวดีที่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้น้องยังไม่รู้เลยเพราะผมสั่งว่าอย่าบอกน้องรอให้น้องประกวดเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราต่อรองก่อนน้องขายน้ำพริกให้ได้สัก2
อ๋อ
ล้านก่อน
โอ้โหถึงจะได้เป็นนางเอก
ถึงจะได้เลย
โอ้โห
คือฉวยโอกาสไง
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าอันนั้นคือโปรเจกต์ปกติอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ในปีหน้าจะมีโปรเจกต์ใหม่ที่เรายังอาจจะไม่เคยทำในร่วมครับ
ครับ ก็คือเรียกว่าเป็น entertainment แล้วก็ community สมบูรณ์แบบ
ใช่ครับเน้น
ครบวงจร
พูดง่าย commerce and entertainment เราเน้นทำมาหากินด้วยการขายของ
อ่า ครับ
ค่ะ
นะขายบริการก็คือความสุขสนุกสนาน entertainment ด้วยครับ
เป้าหมายมันโตกว่านี้อีกไหมคะ
ต้องโตสิครับถ้าไม่โตจะพูดถึงผู้ดาว ก็ในปีนี้ตามคำสัญญาครับว่าปีนี้ของเราเนี่ย ยอดขายก็ต้องพันล้านอยู่แล้วนะฮะซึ่งเราก็เดินทางมาเนี่ยเหลืออีกประมาณสัก3 เดือนเนี่ยเราก็คิดว่าเป้าหมายของเราชัดเจนและไม่คลาดเคลื่อน
ค่ะ
นะแล้วเราพูดตั้งแต่แรกว่าผลกำไรในปีนี้ยังไงเราต้องพยายามแตะให้ได้อันนี้เราพูดมาแล้วนะครับคาดการณ์ว่าต้องถึง200 ล้านก็ไม่น่าจะพลาด
ครับ
นะครับสำหรับปีนี้แต่ปีหน้าก็คงจะขอเติบโตอีกเยอะมากครับ โอเคนะครับไปแล้วนะฮะสวัสดีครับ
ยังค่ะพี่ณวัฒน์ยังมีหลายเรื่องค่ะ
พี่ค่ะ ฝากก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่มีอะไรครับก็ฝากผลงานของ MGI ด้วยตอนนี้ Miss Grand International นะครับเป็นอีกหนึ่งปีที่เราก็มีทั้งอุปสรรคมีทั้งรอยยิ้มมีทั้งกำลังใจนะครับแล้วก็ใกล้ที่จะจบซีซั่นแล้ว วันที่ 20 นี้รอบชุดประจำชาติที่ MGI Hall นะครับวันที่ 22 รอบ Preliminary แล้วก็ มีการโชว์นักร้องผสมกันไปสำหรับ 3 คนสุดท้ายนะครับ Grand Voice Award แล้วก็รอบ final วันที่ 25 นี้ที่ MGI Hall ก็ฝากทุกท่านดูด้วยถ้าดูง่ายจริงๆก็ทาง YouTube นะครับ Grand TV ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยรักใครเชียร์ใครก็ต้องตามไปเกาะขอบเวทีกันครับ
ล่าสุดไปสอนพิเศษมาใช่ไหมคะเมื่อตอนเที่ยงเป็นยังไงบ้างคะ
นะ
ที่สอนพิเศษเรื่อง ดีไอคอน
ไปสอนพิเศษอาจารย์ที่มาสอนเป็นอาจารย์สังคมส่วนมาก
ค่ะ
ก็ไม่ค่อยกระจ่างเท่าไหร่ครับ
อ่า
ก็เอาจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรครับเพียงแต่ว่า ผม หนุ่มเขาบอกว่าเฮ้ยแบบพี่ เราไม่รู้จะดันกันไปทางไหนต่อแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบชวนกันไปก็โอเคครับก็ยินดีก็วิ่งไป สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าอยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยกระชับพื้นที่ให้เร็วกว่านี้เพราะว่าเราขีดเส้นไปที่125 ล้าน มันน้อยนิดมากกับทรัพย์สมบัติของพวกเขาอ่ะมันน้อยมาก125 ล้านถึงค่าทางด่วนที่ทางด่วนของพวกเขาอ่ะ เพราะว่าเราไปดูก็รู้แล้วว่าเขาถอนเงินออก บางปีเนี่ยคุณพอเขาถอน500 ล้านถ้วน
ครับ
นะฮะโดยการที่ทำเป็นกู้บริษัทเพราะเป็นบริษัทจำกัดใช่ไหมกู้ปั๊บวางปุ้งเอาเงินออกปั้งคือเงินมันไหลโฟลว์มาก แล้วก็ดูจากจำนวนคนผมก็มีตัวเลขชัดเจนว่า คนเปิดบิล 250,000 เอาแค่ 250,000 นะผมก็ลองหยั่งเชิงว่าเจ้าหน้าที่รู้ไหมว่ากี่คน
ครับ
ใช่ไหมฮะไม่เป็นไรรู้ไม่รู้ผมไม่รู้เขาไม่ตอบผมก็บอกให้ ไม่ต่ำกว่า 31,000 คนคูณสิฮะ 31,000 คนคูณ 250,000 ได้เท่าไหร่ มันเยอะมากนะมันเกือบเป็นพันล้านนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเหล่านี้มันไปไหนแล้วใครจะเป็นผู้ต้องหาใครจะเป็นผู้เสียหายเนี่ยผมก็แบบคิดว่าน่าจะมีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนนะฮะไม่ใช่ว่าจะต้องแบบต้องไปคุยอีกทีหรือไปดูอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเงิน125 ล้านที่ถูกอายัดไปที่ว่ามองว่ามันน้อยมากเทียบของเขา
มันเสร็จเงินมันเสร็จมากๆเลยนะมันน้อยจริงๆมันน้อยมากๆ125 ล้านมันน้อยมากๆอ่ะ
ครับ
แบบ โรลส์รอยคันหนึ่งก็40 ล้านแล้วอ่ะถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็อยากจะแบบให้กระชับพื้นที่ให้เร็วนะแต่ท่านก็บอกว่านี่ก็เร็วแล้วนะฮะก็รอดูแต่ว่า ผมก็มั่นใจว่า มีระลอกที่2แน่นอนนะฮะถ้าให้คาดเดาอีกแล้วนะฮะ
ได้
ไม่เกินวันพุธหน้าน่าจะมีระลอกที่2ได้
จะได้เห็น
แล้วรอบที่สองนี่คือน่าจะเป็นยังไงคะถ้า
ก็จะเป็นผู้ที่ต้องตกเป็น ผู้ที่โดนข้อกล่าวหาเดียวกัน
ครับ
ก็คือร่วมกันนะฮะก็ฉ้อโกงหลอกลวงประชาชนแล้วก็นำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก่อน
ครับ
แต่สิ่งที่เราผลักดันเนี่ยก็คือเราอยากผลักดันให้เพิ่มข้อกล่าวหาเป็น แชร์ลูกโซ่ เพราะว่าด้วยองค์ประกอบมันชัดเจนผมพยายามอ่านองค์ประกอบให้ฟังเพราะว่าการที่จะเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่คือการใช้กลยุทธ์การขายการโน้มน้าวหรือการหลอกลวงซึ่งคำว่าหลอกลวงเนี่ยมันเข้าข้อหนึ่งแล้วเพราะว่าเขาถูกข้อกล่าวหาว่าหลอกลวง นะฮะโดยการให้ลงทุนหรือซื้อสินค้า โดยเงินลงทุนหรือเงินซื้อสินค้าเป็นเงินที่นำมาเป็นผลกำไรให้กับคนที่อยู่ข้างบนจะถือว่าเข้าข่ายนะแชร์ลูกโซ่
ค่ะ
ซึ่งมิติมันครบแล้ว
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าบอกทางเจ้าหน้าที่ไปสอบสวนกลางเขาก็บอกว่าเดี๋ยวต้องไปพิจารณาอีก
ค่ะ
ก็คงจะเป็นคำตอบกลางๆของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เป็นการ play safe ตัวเองนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราเกิดขึ้นในสังคมไทยแล้วเราก็รู้สึกเบื่อ นะฮะไม่ได้เบื่อท่านนะเดี๋ยวท่านมาโกรธผมอีกนะฮะแต่ว่าเบื่อลักษณะของการทำงานระบบข้าราชการซึ่งมันไม่ left หรือ right หรืออะไรว่ามา มันจะมีคำประโยคคลุมเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกันให้แน่ชัดต้องไปดูรายละเอียดกันอีกครั้งจะต้องไปดูในทุกๆบริบทแล้วเดี๋ยวค่อยสรุปมันก็เป็นอย่างนี้ครับผม
ก็เหมือนมี
เพราะตอนนี้18บอสก็อยู่ในเรือนจำ
ครับผม
ค่ะพี่ณวัฒน์มอง
อย่างเรียก 18บอสหรือเรียก18มงกุฎครับ18บอส ไม่คนทำความดีผมใส่มงกุฎให้เลย
อ๋อ
บินพิจารณาผมให้มงกุฎหนึ่งเลย
อ่า
แซมนี่ผมให้มงกุฎหนึ่งเลยใส่หนักๆเลยกดใส่หัวไปเลย
อ๋อ
นะ
เหมือน
ส่วนกันนี่ผมก็ให้มงกุฎหนึ่งเลย
พี่ณวัฒน์มองว่า
มีการยึดทรัพย์บางคนครับแบบว่าไม่
ตอนนี้เอาจริงๆแล้วอ่ะคนที่อยู่ข้างนอกอ่ะยังไม่ได้ถูกยึดเลยนะ
balance ไม่สมกับ ค่ะ
มันยึดแค่3คน
ครับคน
4รายชื่อ
ค่ะ
มันก็วนอยู่ใน family พอละง่ายๆหยวนๆไป
ค่ะ
วันนี้ผมก็เจอน้องที่เป็นแฟนเก่า
ครับ
นะเขาก็โดนด้วยนะครับซึ่งมันเป็น pattern จะมันเป็น pattern ของระบบราชการ สะดุ้งมาว่าคนนี้ก็เอาคนนี้แล้วคนรอบข้าง แต่ว่าคนที่เดินเข้าคุกไปด้วยกันยังไม่ได้ยึดนะ
อ๋อ
ยกเว้นพอถูกไหมฮะยังไม่ได้ยึด การตัดถาวรอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่ามีรถมีอะไรเอามาดูก่อนแต่ว่า คำสั่ง การยึดทรัพย์จริงๆไปดูอ่ะมันยังไปไม่ถึงใครเลยนะซึ่งผมมั่นใจว่าคำสั่งมันต้องมี
อ๋อ ค่ะ
นะฮะแต่ไม่รู้จะมีเมื่อไหร่ นะฮะแต่ก็คงต้องเร็วแล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเคลื่อนย้ายทรัพย์สมบัติกันง่าย
ค่ะ
ผมก็คาดหวังว่าคงไม่ได้มาหรอกเต็มเม็ดเต็มหน่วย100ได้สัก5 บาทก็เก่งแล้วล่ะ
โห
นะแต่ผมกลัวว่า100จะได้2
5%
บาทนะสิ
โห
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เงินมันถ่ายเทง่ายแล้วเงินเบิกเป็นเงินสดง่าย
ค่ะ
แล้วก็เงินเปลี่ยนเป็นเงิน Bitkub บิตคอยนะโทษทีนะบิตคอยนะฮะ
ค่ะ
Bitkub ของไทยเดี๋ยวเขาว่าเอาเป็นบิตคอยนะฮะซึ่งมันอยู่ใน thumb drive แค่เท่านิ้วก้อยคุณจะใส่พันล้านก็ได้คุณจะใส่100 ล้านก็ได้คุณจะใส่2 ล้านก็ได้คุณจะใส่100 บาทก็ได้มันก็ชิ้นเท่ากันอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันเอาไปไหนก็ได้เอาไปเบิกที่ไหนก็ได้เบิกเองไม่ได้ก็โอนให้คนอื่นเบิก ถ้าไว้ใจถ้ามันไม่เชิดก็เขาเบิกไปแล้ววันหลังให้บินตามไปหาเขาก็ได้ส่งเป็นพัสดุไปให้คนก็ได้เพียงแค่คุณต้องรู้รหัส ซึ่งตอนนี้ รหัส16ตัว ของพออ่ะ ก็ไม่มีใครรู้ เพราะตัวพอเองก็เล่นแบบบอกว่าฉันลืม ก็ลืมแล้วทำไงอ่ะรหัสนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ คุณจะมาเล่นเกมโชว์เดากันหมุนไปหมุนมาไม่ใช่รหัสเซฟนะรหัสไม่ได้ตัวเลขนะครับเช่นสมมติเขามีประโยควลี มี เรื่องของเมนูโปรด
อ่า
มีตัวเลข สลับขั้น นะมีหนังเรื่องโปรด มีประเทศมีตัวเลขมันจะวนไปวนมาจนคุณไม่รู้หรอกว่าคืออะไร16เซต มันถึงจะเข้าถึง ซึ่งผมมั่นใจว่าผมถามตำรวจว่า เราถ้าเข้าถึงไม่ได้จะทำยังไง เขาบอกว่าเดี๋ยวเขามีวิธี
ซึ่งเชื่อใจเชื่อได้ใช่ไหมคะ
ผมก็ ไม่รู้เพราะว่าผมว่าบางทีเขายังไม่รู้จักบิตครับเพราะมันศพมันแอบซ่อนอยู่ตรงไหน อันนี้ก็ไม่ได้ว่ากัน
พี่รันมองพี่รันมองว่าคดีนี้จะจบยังไงมันจะ
โอ้ไม่มีวันจบคำว่าจบยังไงอะครับ เอาสิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆดีกว่า
ค่ะ
เร็วๆนี้ต้องมีผู้ต้องหาเพิ่มแน่นอน1,000,000%เยอะด้วยอันนี้มีแน่ ข้อต่อไปขยายผลไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องแต่อาจจะถูกเรียกมา ให้การที่เป็นประโยชน์แต่ว่ารำคาญใจแน่ นะไอ้พวก ป้ายโฆษณาเจ้าของตึก วายนงวายนิ้วหรือไม่กับใครที่ชวนกันไปโปรโมทอันนี้จะต้องมาว่าบริสุทธิ์ใจแค่ไหน เพราะว่าอย่างน้อยๆหลายๆคนก็รู้เห็น ขับเห็น <coughs> ฟังได้ยินมองไปทำให้เกิดการติดตามกันอะไรเงี้ยมันน่าจะมีด้วย และที่มากไปกว่านั้นผมมั่นใจว่า จะต้องมีข้อกล่าวหาที่3แน่ๆนั่นก็คือแชร์ลูกโซ่ นะฮะแล้วต้องไปถึงปปงคือนะไปตรวจสอบเส้นทางการเงินหรือการฟอกเงิน เพราะว่าส่วนมากแล้วแชร์ลูกโซ่จะตามมาด้วยฟอกเงิน นะครับเพราะว่าฟอกเงินกับแชร์ลูกโซ่มันเป็นสินต่อเนื่อง มันเป็นข้อต่อเนื่องที่มันควรจะ มาด้วยกัน แน่นอนหนึ่งคดีที่เขาต้องโดนผมมั่นใจคือ แชร์ลูกโซ่เนี่ยต้องโดนตอนนี้เขาจะต้องถูกฝากขังทั้งหมดทุกคนรู้ใช่ไหมทั้งหมด48วัน12 10 12 7 8 48วันแรกเนี่ย ก็คืออยู่ในข้อกล่าวหาก็คือ ข้อกล่าวหาฉ้อโกง
ก็โกง
เดี๋ยวถ้าเขาเพิ่มข้อกล่าวหาอีกตัวหนึ่งเข้าไปจะกลายเป็น84วัน
ก็โกงไป
เพราะว่าข้อกล่าวหาหลังมันแรงขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นฝากขังได้มากสุดถ้ามีข้อกล่าวหาเพิ่มก็ไม่เกิน84วัน นะครับหลังจากนั้นเนี่ยต้องส่งให้อัยการสั่งฟ้อง นะครับซึ่งต้องส่งก่อน84วันถ้ามันมีอันที่3ถ้าไม่มีอันที่3ต้องส่งก่อน48วัน นะครับแล้วก็คราวนี้ก็เข้าสู่กระบวนการศาล นะฮะซึ่ง ผู้ถูกกล่าวหายังไม่ได้เป็นผู้ผิด
ค่ะ
ยังไม่พิพากษาเนี่ยมีสิทธิ์ ยื่นประกันได้ทุกเวลา นะฮะยื่นประกันเรื่อยๆทุกสัปดาห์ก็ได้
ทุกวันยังได้เลยค่ะ
ทุกวันก็ได้แต่คงไม่มีใครทำเพราะว่ายิ่งมาบ่อยมันยิ่งน่ารำคาญ นะฮะจะทำให้เขารู้สึกอึดอัดก็จะมีเว้นระยะเว้นระยะแล้วก็จะมาได้เรื่อยๆครับซึ่งอยู่กับดุลพินิจศาล
พี่วัดมองว่าไม่ขาดแต่คนมีโอกาสที่จะโดนเข้า
คนโดนครับคนโดนเพราะว่าการกระทำการแบบนี้แล้วสูญเสียเงินจริงๆแล้วเขาบอกว่าพอเขาบอกว่าหมื่นกว่าล้านเขายอมรับ แต่ดูจาก ปริมาณ แล้วก็เรื่องราวทั้งหมดเนี่ย ผมเองก็มั่นใจนะว่ายังไงก็เกิน 50,000 ล้าน ยังไงก็เกินบางคนคาดการณ์ว่าถึงเกือบแสน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตีแบบกลางๆผมว่าน่าจะเกิน 50,000 ล้าน ในเรื่องเหล่านี้เพราะมันอยู่บนดินกับอยู่ใต้ดิน declare กับไม่ได้ declare เพราะว่า เขาปิดบัญชีถ้าเกิดใครชอบอ่านการปิดงบลองไปอ่านดู61 62 3 64 65 66มันปิดบัญชี แบบแปลกๆอ่ะ มันกำไร มันก็น้อย บางปีกำไรน้อยมากมีบางปีกำไรเยอะหน่อยอะไรเงี้ยครับมันมีพิรุธทางการบัญชีค่อนข้างเยอะครับ
พี่ณวัฒน์อยากแนะนำผู้เสียหายยังไงบ้างคะ
ฟ้องครับแจ้งความนะครับตอนนี้ได้ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ ยอดคนประมาณ 2,000 คน ยอดเงินประมาณเข้าใกล้800 ล้าน700 800 ล้าน แต่ยังมีคนที่ไม่ยอมเพราะว่าหนึ่ง โอ๊ยไปแล้วก็ไม่ได้ลำบากนะครับเขารวยกว่าเดี๋ยวมันก็เงียบเสียเวลาเปล่าๆอยากจะวิงวอนคนเหล่านี้ ควรจะทำอะไรที่แสดงถึงความเหมาะสม อย่าไปคิดเองว่ามัน ไม่ควรทำเพราะฉะนั้นความเหมาะสมตอนนี้ บอกได้คำเดียวว่าน้อยมากไปแจ้งความซะข้อหนึ่งเพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์ใจ นะครับเผื่อว่า คุณคิดว่าน้อยมันอาจจะลอยมาถึงคุณก็ได้ คุณอาจจะเป็นปัญหาก็ได้อย่างที่สอง ถ้ามันไม่ได้เป็นข้อหนึ่งเป็นตัวกระตุ้นผลักดัน ให้กระบวนการยุติธรรมไม่นิ่ง เพราะว่าทุกการแจ้งความ สอบสวนกลางจะเรียกไปสอบสวนทุกกรณี แต่ตอนนี้เขาสอบสวนไม่ไหวเขาจะฝากให้โรงพัก ถ้าใครแจ้งที่โรงพักให้โรงพักสอบสวนให้แล้วทำสรุปให้ แล้วก็ส่งเข้าสอบสวนกลางแต่ถ้าคุณอยากไปสอบสวนกลางเขายังเปิดทุกวันไปเลยคุณได้เจอตำรวจ2 ชั่วโมง แล้วถึงจะได้กลับเขาจะสอบสวนเสร็จเลยนะเขาจะไม่นัดให้คุณมาใหม่เสียเวลามาแล้วนั่งคิว ตอนนี้มีชากาแฟขนมอันนี้ผมก็บอกให้ food support อะไรใดๆก็ไปกันเยอะแยะเลยนะครับบริการคุณอย่างดีเลยนะครับนั่งอมยาดมดมยาหม่องนวดกันคึงกันรอเวลาไปนะถึงเวลาปั๊บคนละ2 ชั่วโมงขั้นต่ำในการบันทึกข้อความครับผมต้องไปใช้สิทธิ์ของตัวเองครับ
พี่ว่าไหนเนี่ยตอนนี้มันมีข่าวออกมาว่าเหมือนประมาณว่าตัวทองเขายอมรับในเรื่องคลิปเสียงแล้วเขาก็ได้มีการเอ่ยบุคคลที่อยู่ในคลิปเสียงนะพี่วัดมองว่าเรื่องนี้
วันนี้ตำรวจไม่ยอมบอกให้เขียนชื่อก็ไม่ยอมเขียน
เทวดา
เทวดาแต่ผมมั่นใจนะครับว่า ผมว่าพอไม่ใช่เป็นคน โง่ พอเป็นคนโคตรฉลาด โดยพื้นฐานเขาผมเพิ่งรู้ว่าพอเรียนมาจากใครรู้ไหมครูอ้อยจิตตินาถ ณ พัทลุง นะฮะเรียนวิชานี้มาเดี๋ยวมีคนส่งมาให้ นะฮะเนี่ยเดี๋ยวส่งมานะฮะ เพิ่งส่งมาให้ดูเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเรียกว่ามันเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างที่จะแปลกนะฮะ มันเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างจะแปลกเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นศาสตร์ที่พูดแล้วเนี่ยทำให้คนเนี่ยสงบเชื่อแล้วก็ยอมทำตามทุกอย่างเพราะว่าเขาจะมีนโยบายอยู่ไม่กี่นโยบายอ่ะที่เขาจะพูดก็คือว่า ความทุกข์ ความเจ็บปวดในวัยเด็ก ความยากไร้ ก้าวข้ามความพยายามจนมาเจอที่นี่แล้วประสบความสำเร็จ อยากส่งต่อความสำเร็จ เราอยากจะให้คุณเป็นเหมือนเราเราจะไม่ทิ้งคุณจับมือไปด้วยกันไปไหม
ไปค่ะ
ไปเข้าคุกกัน อันนี้มีคนเข้าส่งมาฮะบอสเรียนจิตวิทยาสะกดจิต จากหลักสูตรเข็มทิศนี่แล้วก็มีรูปให้ดูด้วยนี่ชัดเจนเลยนะคุณเป็นสักขีพยานเยอะนะดูหัวนี่เนี่ย
เห็นแล้วค่ะ
อุ้ย
เขาไม่ได้ไลฟ์เขาไม่ได้ไลฟ์
หยอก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 เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนพวกอับดุล ก็คือ เป็นสะกดจิต แล้วก็บอกให้คนเชื่อ นะครับก็ผมมั่นใจว่าเคสนี้ยังไม่เป็นเคสสุดท้ายเดี๋ยวมันก็โผล่มาอีกต้องไต่ตองให้ดีครับ กลัวทำไมยังไม่จะกลัวเลย ผมไม่เคยนึกกลัวใครเลยจริงๆนะขนาดคนอื่นที่เขาออกไปพูดเขามีการ์ด นะกันจอมพลังมีการ์ดทั้ง3คนที่ผมเจอ
แสดงว่าคนเดียว
เยอะแยะไปหมดผมไปคนเดียวขับรถถ้ายิงผมก็ยิงได้เลยผมไม่ได้กลัวอะไรครับผมมั่นใจผมไม่ได้รู้สึกอะไรเลย
แล้วหลังจากที่พี่ณวัฒน์ก็โดนเข้ามาวงเนี้ยโดนอะไรบ้างหรือยัง
เราขู่อะไรไหมคะ
ไม่โดนไม่โดน
ยังโดนขู่
ไม่โดนฮะไม่เคยโดนเลย
อ่า
เพราะเราก็พูดแต่ความจริงเลยอะเราก็พูดแต่เรื่องจริงใครจะเกลียดก็ไม่ได้ว่าอะไร นะครับเราก็พูดตรงๆบางทีเราก็วิจารณ์กลับไป บางคนเป็นเพื่อน อย่างสมมติมาบอกว่าการผิดอะไรเงี้ยคนพูดเป็นเพื่อนผมด้วย